อุ๊ยอุ๊ย กราบผู้ชมด้วยนะครับวันนี้เราจะมาเล่นเกม Roblox ในแบบที่มีชื่อว่า Blox Fruits นั่นเองนะครับผม ซึ่งผมจะฟาร์มให้ถึง เจ็ดร้อยดีไหมเออเจ็ดร้อยเลยใช่ไหมเนี่ย เอาสักไม่เอามันจะนานเกิน เอาเจ็ดร้อยก็ได้มา ไม่ถึง ไม่ถึงเดี๋ยว ไม่ว่ากันนะ ตอนนี้ผมสามารถ ทำ quest ใหม่ได้แล้วนะ คือ ซึ่งผมก็ได้ดาบซอเพราะว่า <coughs> ได้ไปกาได้ เพราะว่าเมื่อวานเนี่ยได้ไป ตีซอนะ ก็เลยได้ดาบของซอมานะซอไปเรื่อยๆนะผม ก็แต่เป็นซอ <laughs> ใช่ เฮ้ยต้องเร่ง speed ขึ้นนะเดี๋ยวผมจะฟาร์ม อืม ไปไหนหายไปไหน โอ้ย level up ป้องกันไป จบแสงจันทร์เต็มดวงคืออะไรวะ เนี่ยผมอัพผมเนี่ยผมสามารถสู้กับ Thunder God ได้แล้วนะ ผมจะลอง ดูด้วยกัน จะไหวไหมเนี่ย เกิดแล้วโอเค ตอนที่ผมเริ่มอัดคลิปมันยังไม่เกิดนะ <coughs> ตอนที่ผมยังไม่อัดคลิปอะ สามสองหนึ่งไป อุ๊ยอุ๊ย อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยเฮ้ยโยโย่ สู้ แล้วผมต้องใช้ ไม่ใช่ไหม เออ อุ๊ยเออไปไหนวะนั่นไง ผมผมจะไม่ตีนะเพราะว่าผมตีผมไม่ได้ เดี๋ยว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  ลงทำไม ไม่โดนด้วยเมื่อกี้ใช่ไหม ไม่โดน มาสิ รอดไหมเนี่ย อุ้ย ผมอาจจะตายก่อนก็ได้นะอุ้ยอุ้ยพลังงานผมลดไป ผมต้องสู้เนี่ยผมต้องสู้อย่างนี้ว่ะ อุ้ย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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนผมจะผมจะไอ้นี่เอา ที่ไหนวะ อืม พลังงานผมลดอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยว เอาสิ อุ้ยไม่ไหวแล้วว่ะไม่ไหวละ ผมจะผมจะไม่ไหวละ ผมไม่ทำละ โอ้โห ฆ่าไม่ได้อ่ะ ยากเกิน ยากเกินอ่ะ คือผมไม่ไหวจริงๆอ่ะ คือผมอยากไปโลกสองมากแต่ <coughs> โลกสองไม่รู้ไปยังไง อุ้ยเอาแล้วไง มันต้องมีแน่ๆมันต้องมีคนเปิด พี วี พี อ่ะ ปึ๊บ อุ้ย ปึ๊บ สามตัวเน้นๆ ตัว สองตัว โอ้ความชำนาญอัพว่ะ อ่า เอาตีสองครั้งเหรอวะ Level up ครับผม level up รัวๆเลยว่ะ <coughs> ออร่า คงไม่ทำอะไรผมหรอกมั้ง เปิด พี วี พี ได้ไหมเนี่ย อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเปิดใช้ พี วี พี แล้ว เปิดออร่าไว้ก่อนเลยออร่า <laughs> เปิดออร่าไว้ก่อน เผื่อมีอะไร ผิดปกติ ต้องเปิดออร่าไว้โอ้ยมันตกสองว่ะ โอ้ สามตัว โอ้ สองขั้นเลยเหรอ โชคดีเกิน โอ้ย ออกไปแล้วว่ะอุ้ย อุ้ย รอดตัว ดีนะรอดตัวไป แบบ เอาเลยครับผมตอนนี้ผมก็ถึงเลเวลหกร้อยแล้วนะครับหกร้อยเอ็ดนะครับผม เย่เย่ดีใจด้วยนะครับนี่นะครับอันนี้คือค่าพลังป้องกันของผมนะครับ เพิ่มมาเยอะอยู่นะอืม จากเดิมเท่าไหร่ไม่รู้นะจำไม่ได้ เออเล่นเยอะจำไม่ได้นะครับ อืม จะฟาร์มต่อดีไหม ผมว่าคงไม่ถึงเจ็ดร้อยว่ะ เอาแค่ เอาแค่หกร้อย หกร้อยสิบก็พอนะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมรับ quest เดี๋ยวผมทำให้ถึงหกร้อยสิบนะ อันนี้จะไม่มีการตัดต่อแล้วนะครับผมก็จะเริ่มกันเลยนะ คือเราก็จะพูดคุยกันนะครับผม เอ่อเราจะคุยถึงเรื่องอะไรดี เรื่องที่ว่า เฮ้ยพี่ทำไมพี่ถึงไม่เล่น Blox Fruits ล่ะทำไมพี่ถึง ทำไมพี่ถึงไม่เล่น Blox Fruits ครับ ก็เอ้ยพี่ถึงไม่เล่น Blox Fruits อ่ะก็เพราะว่าผมนะก็เพราะว่าพี่ พี่เอ่อพี่เล่นไม่ได้หรอกพี่อ่ะมันมันจำกัดอายุสิบสามแบบแต่ก่อนอ่ะ อ่ามันจำกัดอายุสิบสามแต่ก่อนที่เป็น Blox Fruits แล้วนะอ่าไอ้ ดังเกินอ่ะ ทุกคนครับมันดังเกิน พี่ๆทุกท่านน้องๆทุกท่านนะครับผม มันดังเกินอ่ะ คือผมต้องลดเสียงหน่อย เหลือหนึ่งขีดพอ ก็ได้ยินเสียงอยู่อะ อีสองเออ โอเคทำไมพี่ ก็ แล้วนี่เอ้ยเก้าต่อให้แล้วนี่ โอเค ต่อไปเราจะ แล้วก็น่าเบื่อนะเนี่ย น่า โอ้โอ้กว่าจะถึงหกร้อยสิบ นี่ไงความชำนาญ สองร้อยเก้าแล้วเนี่ย สองร้อยละ ขอบวกสองมั่งเนี่ยเออบวกสอง บวกสองเลยบวกสองเอ้ยไม่ใช่บวกสองไม่ไม่ใช่หมายถึงกูโน่นะ อยู่คนเดียว หมายถึงว่าแบบให้ให้เลเวลมันเป็น ให้มันเป็นสองเลย ให้มันเป็นสองเลยเออ ให้บวกไปสองเลย ผมไม่ค่อยชอบดีสักเท่าไหร่ เดี๋ยวดิ ดี คือฟาร์มก็จะฟาร์มแบบนี้เลย ผมก็จะใช้แบบนี้นะเป็นพิเศษเลยนะ อันนี้น่าจะเป็นพิเศษมากกว่า พิเศษพิเศษนะพิเศษ หมูกรอบเฮ้ย อะไรอ่ะ พูดไป พูดเรื่องอะไรเนี่ย คือแบบต้อง มันเบื่อเบื่อเอง โอ้นี่ไงสองขั้นบอกแล้วได้ตามคำขอจริงๆว่ะ yes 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 ไปไป เมื่อไหร่ผมจะถึงหกร้อยสิบเนี่ย ต้องรอไปสี่ อีก อีกหกใช่ไหมหกสี่ หกสี่สิบ หกสี่สิบ หกหกหกสี่เก้าสิบห้าเกตทองมาแล้วเลย โอ้ยเด็กอนุบาลก็ยังทำได้เลย ไอ้แค่บวกเอง โอ้ย คือผมต้อง ไม่ถึง ถึงหกหกครั้งเหรอหกครั้งเลยเหรอ โอ้ my god ถ้าขอก็ ครั้งนี้ขอบวกสองนั่นแหละ level up เป็นสองขั้นเลยดีกว่า ต้องอีกแล้ว ใครจะใจร้ายกับผมล่ะ มันต้องมีใครใจร้ายกับผมแน่ๆ นี่แหละต้องบวกสองแหละ เรามาทายกันว่าผมจะบวกได้บวกสองไหม ไม่ได้ โอเคต้องหกครั้งแล้วมั้งเนี่ย เกมใจร้ายผมอ่ะอุ้ยเก็บกล่องดีกว่า โอ้เงินผมสี่แสนแล้วเนี่ยเป็นไง ตอนนั้น ยังสามแสนอยู่เลยนี่สี่แสนแล้วเนี่ย ขึ้นเร็วมาก เป็นไงเป็นไง ผมอยากรู้นะทุกคน ทุกคนเลเวลเท่าไหร่ละ คือเดี๋ยวเนี้ย ไม่ค่อยมีคนไทยมาเล่นด้วย ไม่มีคนไทยมาเล่นนะผม อ๋อก็มีคนไทยอยู่แหละแต่ มันน้อยไง ผมหาคนไทยเจอว่า เขารอผลมังกรใช่ไหมผลมังกรอัปเดตอะไรไม่รู้เนี่ย โอ้ผมสามแสนเองอ่ะ ปึ๊บ อย่าเดินติดก้อนหินตรงนี้นะ กันมันพัง ตรงนี้มีกล่องตรงนี้มีกล่อง ตรงนี้มีกล่องตรงนี้มีกล่อง ผมไม่เห็นแต่ผมรู้ไง เก็บกล่องก่อน เก็บกล่องโอเค มากันยังโอเคมากันแล้วนะ ตีเลยตีเลย โอ้ อันนี้ผมอันนี้ผมไม่ได้ตัดต่อนะอันนี้ผมไม่ตัดต่อ โอ้ หกเฮ้ยหกศูนย์หก หกศูนย์หกแล้ว อัปเกรดก่อน อืมวันนี้ ฟึบ คือผมยังไม่อยากสู้กับ Thunder God ไงน่าว่า Thunder God หรือเปล่า อันนี้น่าจะเป็น อี พี หนึ่งนะมันอาจจะมี อี พี อาจจะมี อี พี หลายตอนก็ได้ทำเป็นซีรีส์ เออทำเป็นซีรีส์เลย แต่ไม่รู้ว่าจะได้ผลลัพธ์ตอบแทนมาแบบอย่างดีหรือเปล่า ไม่จะได้ ไม่รู้ว่ายอดวิวจะดีหรือเปล่า นะทุกคน คือมันก็นานนะเนี่ย คือแบบ ผมก็ย้อนไปดูคลิปเก่าๆนะคลิปเก่าๆนี่เป็นเดือนนะยังไม่ถึงปีนะเนี่ย เออแต่ว่าถ้าถ้าปีต่อไปเนี่ยปีสองพันยี่สิบห้า ผมว่าน่าจะแบบเป็นหนึ่งปีแล้วมั้งอืมใช่ใช่ มันสิบเอ็ดเดือนใช่ไหม คลิป intro อ่ะ intro เก่าผมอ่ะ คลิปเนี้ย เออคลิปเนี้ยแหละ ความยาวก็ไม่ได้ยาวมากนะ คลิป intro เก่าๆ เอ้าจบแล้วเหรอก็ไม่บอกโถเอ้ย เดี๋ยวก่อน รับอันนี้ก่อน ป้องกันฝึกกด แล้วก็เอานี่กัน อ่า Royal Soldier ไป ต้องฟาร์มนี้ไปเรื่อยนะ น่าเบื่อ เป็นอะไรที่น่าเบื่อมากมาก เจ็ดแล้วเนี่ย หกร้อยเจ็ด หกศูนย์เจ็ด อาจจะถูกหวยก็ได้นะ หกศูนย์เจ็ด เฮ้ย ไม่ใช่ไม่ใช่นะคนดูติดตามสิ เลเวลอะไร level up อะ อ๋อไม่ อ๋อ นี่เหรอ level up ดิ เดี๋ยวก่อนครับผม ก่อนครับ ก่อนครับ โอ้ โอ้ย คือใช้อันนี้ไปฆ่าไอ้พวก Royal Soldier เนี่ย ทหารเนี่ย จริงๆผมต้องใช้วอลเชอร์โจมตีนะผมจะได้มีความชำนาญเยอะขึ้นนะ คือผมอยากรู้ว่า skill ต่อไปคือ skill อะไร ก็เลย สองหนึ่ง โอ้ โอ้ย หกร้อยเก้าแล้ว อีกหนึ่ง โอ้ my god ป้องกันมา อีกนิดเดียว
นึกว่าไปกับยาย
อัดคลิปอยู่ แล้วทุกคน โอ้ตีทำไมเนี่ย เบอร์ เอ้า โอ้ ชุบ อืม ไม่เกิด โอ้ย ไปก่อนเลย ยังไงเกิดแล้วเกิดแล้วเกิดแล้ว ปึ๊บ โอเค ผมก็จบภารกิจแล้ว จะบวกสองให้ผมเนี่ย ถ้าบวกสองจะดีมาก เรียบร้อย ผมสิบแล้วทุกคน โอเค ได้เวลาจบคลิปเป็นสมควรแล้ว ก็สำหรับคลิปนี้นะ ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมนะ อาจจะมี อี พี สอง สามนะ เหมือน Human Fall Flat แหละ แต่ เดี๋ยวนะ คลิป Buckshot Roulette ยังไม่จบเลยโอ้โอ้งั้นผมต้องทำแล้วแหละมาอันนี้เป็นคลิป Blox Fruits นะครับ อี พี หนึ่งบ๊ายบายไว้เจอกันใหม่ ปีหน้า เฮ้ยไปทำไมล่ะ ปีหน้าทำไมไปละ